นี่คือแผงโซลาร์เซลล์ที่พิมพ์ออกมาได้เหมือนกระดาษเลยครับ ทีมวิจัยจากมหาวิทยาลัยนิวคาสเซิลที่ออสเตรเลีย สร้างนวัตกรรมใหม่ที่พิมพ์แผงโซลาร์เซลล์ลงบนม้วนฟิล์มหนาแค่ 0.075 มิลลิเมตร เบากว่าแผงเดิมที่ใช้ซิลิคอนเป็น 10 เท่า ทั้งเบาและยืดหยุ่น สามารถถูกเอาไปใช้ได้เกือบทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นที่พักฉุกเฉิน ไฟถนน ปั๊มน้ำ หรือแม้กระทั่งรถ EV เทคโนโลยีนี้ใช้โพลิเมอร์อินทรีย์ที่เปลี่ยนแสงแดดเป็นพลังงานไฟฟ้า โดยไม่ต้องใช้แผงซิลิคอนแบบหนักๆเลย และติดตั้งง่ายมาก ใช้แค่เทปกาวพิเศษก็พร้อมจ่ายไฟได้แล้วครับ ตอนนี้เขาติดตั้งให้คนได้ดูจริงแล้วที่ออสเตรเลีย เป็นทางเดินหลังคาโซลาร์เซลล์ที่เปิดไฟเองเวลาที่มีคนเดินผ่าน เทคโนโลยีนี้จะมาถึงที่ไทยวันไหนไม่มีใครรู้ แต่วันนี้การติดโซลาร์เซลล์แบบฟรีๆทำได้จริงแล้วนะครับในประเทศไทย
การใช้งานโซลาร์เซลล์ฟรีเนี่ยแถมติดตั้งฟรีเนี่ยเรามีมานานแล้วนะครับ ที่เราเรียกว่าโมเดล PPA ซึ่งถ้าบริษัทไหนมีค่าไฟตั้งแต่ 1-2 แสนบาทต่อเดือนขึ้นไปครับ สามารถส่งข้อมูลมาทางเราประเมินได้เลยครับ